ได้เยอะเหมือนกันนะถ้าคลิปไหนปังๆภาพไหนปังๆก็ได้เยอะนะภาพไดทีมู่นเห็นหรอคนชอบขอเวลาอีกห้านาทีนะคะขอเวลาอีกห้านาทีค่ะรบชั่วโมงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพอพูดหลายๆมาหายกำลังใจหิวหิวอยากอ้เวลาลงคลิปเขาหายลงเขาไปลงในกลุ่มก็ได้ลงในกลุ่มน้่พขอ เขาจะมีกลุ่มกลุมแห่ขอบคุณพี่น้องสุขููสุคนหลูกร้านสุขููสุคนเด้อม,มาให้มาส่งกำลังแรงใจให้ยออ้วนขอบคุณหลายๆเดียวเขาก็ผ่านไปแล้ว <c oughs> น้องแขกเเก่งเขาเก่งไหลามาเทมานะเหรียญไหลามาเทมาจ้าดวงตาแล้วนะคะตอนนี้สี่ล้านดวงตาแล้วค่ะ <c oughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ <c oughs> ผ่านไปผ่านมาแวะได้สุส แย่อวนกันเป็นไข่เป็นน้ำมากกันบม่ได้ยุดคือเกาลุกขก้นมากคือเกมาหน้าดำจังน้าล้าเริ่มเพียนพ่อใหญ่บอกหน้าดำคำเคียล้างหน้า่อยสิหน้าจะได้ขาวๆหน่อยเอาให้มันรบเกฑ์ครบยังเออฟอมูฟขอปวกให้มันรบเกณฑ์กระสีใดเออสีใดผ่านกดผ่านเกล็ดขาวากนองน้ำไปแล้ว อไปแล้วห้าล้านดวงตานะคะขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากมือหนี้มากมองนามไปแล้วเออไปแล้ว <as quiero S 2> <Bal, S 2> ห้าล้านดวงตานะคะขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากมือหนีบว่าจะนั่นสีบ่อออกแต่ว่าเสียงมันดังในโทรศัพท์เลยนี่หวานไปแดกขนมบ่มีขนมกินช่วยกันช่วยกันช่วยกัน กดไลค์เชื่อกันคอมเมนต์เพื่อนมาหาเราเรากลับไปหาบ่มีปวดอันบ่มีมูมันก็เมาได้จ้าเด้อพี่นนอ,อ,อต้องมีเพื่อนนะคะต้องมีเพื่อนนะคะเพื่อนคุยแก้งเงาขอบคุณมากๆค่ะเมื่อกินขนมน้ำายอ้วนได้จ้าใยอ้วนมีขนมกินวันนี้ออกไปออกไปซื้อขนม ไม่หดใจแล้วเนาะเปนกันฮะก,การเชื่อมต่อชาอีกแล้วอันใดมันก็ต้องหูด้วยโตของจกของเองนําเท่ากับซึกษัสวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีค่ะโซูๆย่อ,อวนกับเตกไข่เป็นน้ามากกันบม่ได้ยุดคือเกาลุกขึ้นมากคือเกาเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าบอกมากไม่ได้เหรอนอ้องแค่เยอะอ้วนไม่ค่อยๆก็มีแต่เพื่อนเพื่อนของเรานั่นแหละบางคนเขไม่ไม่ว่างเขาก็ไม่มาบางคนเขาไม่ชอบเขาก็ไม่ไม่กดเออว่าเราลงคลิปน้อยนี่คุณลงคลิปน้อยเออคลิปน้อยแล้วก็มีเพื่อนติดตามน้อยนะเออเราก็ต้องจะมันผิดกดเขาแล้วมันเลยแล้วมันเลยกดเกณฑเขาแล้วถ้าติดตามติดตามได้ นะคะบอกไปนั่งี่นองศึกษาไปด้วยแล้วก็รู้ด้วยตัวเองด้วยถึงจะบ่หมอกคนอื่นได้นะคะถ้าบัคขันบุงหงดดรดบมากค่ะให้กำลังแรงใจกันไปนสู้ๆกันไปนเพื่อนให้ได้เยอะเหมือนกันนะถ้าคลิปไหนปังๆภาพไหนปัง,ปงก็ได้เยอะนะภาพได้ทีมูคนเห็นหรอกคนชอบ ก็สู้กันไปจ้าสู้กันไปสู้กันไปเก็ดตามกดตามเกณฑ์เขาอีกบรดนก,นมกน็มาเก็บนาทีมาเก็บนาทีเป็นการเป็นการยืนยันตัวต้นทีโอเคโอเคนะคะแล้วอีกอยามากเลยเยอะแบบแบบตอบไม่ทันตอบไม่ทันเพราะ ถ้ายิ่งลงคลิปไปเยอะลงคลิปไปเยอะก็คลิปนั้นคลิปนี้หิ้ไม่พอใจแล้วเนาะมากเลยเยอะแบบแบบตอบไม่ทันตอบไม่ทันเพราะถ้ายิ่งลงคลิปไปเยอะลงคลิปไปเยอะก็คลิปนั้นคลิปนี้ว่างามอยู่งามอยู่แต่ว่าทนความหนาวไม่ไหวนะคะยายอ้วนเป็นคนที่หนาวมากมันหนาวแบบ หนาวซบั้นเข้าไปมาเด้อพี่น้องกินขนมนั้นแย่อวนเด้อจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆได้จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณมากๆาห้าล้านดวงตานะคะห้าล้านดวงตากินบังนั้นบังนี้กับเบื่อแล้วเขาไปน่าเสแวกกับบ่ได้ขนมออกมาจักอย่างบ่มีแนวมากไม่ออกชุกูบซบคนแล้วพอใจแล้วนะจ้า ยายอ้วนกับไฟกับเติบกับเติบตไปละพี่น้องไปศึกษาไปบไ๊วยไปไปกับขอโทษขอให้พยายามสิไปแหงหอดมันสุบานนะจ๊ะเด้อืยายอ้วนก็พยายามอยู่พราะว่ามูมาหลายมูมาหลายแต่เป็นอันกันบอกภาษาไทยยายอ้วนยายอ้วนอันบอ,อกนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ามาส่งกำลังแรงใจหย้ยยินดีต้อนรับมากค่ะโอ้การเชื่อมต่อกับว่าซาอีกแล้ว จังไหใส่สออ์ว่าเราลงคลิปน้อยนี่คุณลงคลิปน้อยเออคลิปน้อยแล้วก็มีเพื่อนติดตามน้อยนะเออเราก็ต้องจบอะบูรณะการเชื่อมต่อชาอีกแล้วอันใดมันก็ะต้องหูดด้ดยโตะของจะของเองนําเข้ากับศึกษาดเออแล้วก็คลิปยาวคลิปสตรีมสองนาทีกว่าขึ้นไปยอ มันค้นมาเห็นหลายเกยเห็นแต่โม่จาของนั่นแหะเห็นแต่โม่จาของอะลยคนเรือเ่อนเป็นอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะคะเป็นอยู่อย่างนี้จ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่หน,นองสุกูสุกคนมหให้กลังใจจ้ามาๆๆมากินไม่อร่อยอกินเจ้าไหนก็กินเจ้านั้นถ้าเจ้าอื่นอนมันจะผิดแปลกกันไปสันที โม่มีปวดหันบ่ไม่หมูมันกับเมาได้จ่าเด้อพี่นออ,อต้องมีเพื่อนนะคะต้องมีเพื่อนนะคะอืเพื่อนคุยแก้เหงาจ้าจ่าจ่าลอยหายอ้วนด้วยนะคะรอยยายอ้วนด้วยนะคะน้องแขคนสวยน้องแขคนไร้เดี๋ยวเคยไปยายอ้วนกับเด็กไปเนาะเออไม่หนองนงผ้าไปเที่ยวเออมีบมังหันบางหมี่งามๆนนองนงกับผ้าไปถีงแล้วกับ กับน้องสาวต่างประเทศเย่อว่นไม่รู้ชื่อชื่ออะไรไม่รู้จักผ่านแล้วหน้หนานกระสีแค่ออกไปกระสีมีคนเขามารถกดไหลกดยังไหลไหลมังเถอกเขาไปเด็กคอมเมนต์อยู่หนาเฟยธอาาดอกข้าสิไปเบิงข้อมูลเชิงจะให้จะให้จะให้ใหครบอยู่ แต่ไปไปบ้านไหนยังยังไม่ถึงยังไปไม่ถึงก็ขออภัยด้วยนะก็ยังไปกับมิจตะมูมาใหญ่กำลังใจเนาะมิตรมูต่ผวกมาใหญ่กำลังใจกันเรียบเบลเลียวจ้กเอือว่าสีพยายามตอบอันแล้วน้องน้องแขน้องสาวคนสวยก็ผ่านแล้วน้องน้ำเขาก็าาผ่านแล้วเออแล้วก็มาผู้ไดเหิวกับมาบ้าหวงบ้าหวงผู้ไดเหิวมาให้กินมดสุกนเลยจ้า ผ่านไปผ่านมาแวใดได้จะได้ดหามือหายครบเราสีได้ไปนักเขาไปแหยหอดอ้ามันคือเสื่อมต่อสะสะหาหัดยังไดใส่แบบสองอยางขุนเนี่ยเอามาเอามาหายเบิง้งขอคุณหลายๆน้องอุดร์ก,กี้บอกดวงตาแล้วนะคะตอนนี้สี่ล้านดวงตาแล้วค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะไนดะ้หอดใสมาใสเลยไปใสมาใสเลยกระสูกกันไปจ้าสู่กันไปจะไหนกันไดเลดไ็ไม่รู้อ่ะเขาคิดว่ายาย,ยอ้วนบางทีก็ดูไม่เป็นอ่ะน้องแฉม,มันค้นไปเห็นหลายเด้กเเออะะ็เห็นแต่มูเจ้าของน่นแหละเห็นแต่มูเจ้าของแหละคน ยสมราคาเขาอยู่ดอกขยันเข้าไว้ยังไงมันก็ได้ยังไงก็ได้ไม่หนีไปไหนหรอกความสําเร็จมันอยู่ที่ความขยันจ้าอย่าอ้วนให้กําลังใจตัวเองทุกวันแล้วก็ให้กําลังใจเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านเรามาจับมือไปด้วยกันนะคะทุกๆขยิบขยับตามเพื่อนขยับขยิบตามเพื่อนผ่านเมื่อไหร่ก็เมื่อน,นั้น เมื่อนั้นจะให้จะให้จะให้ใหครบอยู่แต่ไปไปบ้านไหนยังยังไม่ถึงยังไปไม่ถึงก็ขอภัยด้วยนะก็ขอมากกับเบือเพื่อนสัางขาหมูมากเมื่อวานหนี่นกับเบื่อบอสแสบมันไม่ใช่เจ้าเดิมมันเป็นเจ้าอเาอื่นเจ้าเดิมไม่มาขายเจ้าอื่นมาก็หิ้มไม่หอใจแล้วเนาะ